ค่ะก็ก็ดีใจกับชีอะค่ะ ดีใจเพราะว่านางก็ดู in love มากเลยอะค่ะ แล้วก็ดู happy ขึ้นเยอะมากๆเลย อืม
ได้เห็นเห็นความความลับของเขาไหม
มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่าเหมือนคิมแบบเขาบอกว่าเหมือนคิมรับรู้มาตลอด
เออ
<laughs>
จริงเปล่า
ก็รู้เขาก็เขาก็บอกเราอะค่ะ
เออ อืม
in the end พอเขามั่นใจว่าเขาคุยกับคนนี้แล้วเขาถึงจะบอกเรา
อืม
เออ
เราเราได้ช่วยสแกนไหมครับตอนนี้
ได้ช่วยก็ก็มีเจอกันมีมีได้ไปทานข้าวด้วยกันอยู่อะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับความรักครั้งนี้ของเขาดูเหมือนคุณโบเขาจะดูสดใสขึ้นกลับมายิ้มได้เหมือน
อืม
energy ขึ้นอะไร
เดิมแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็จากที่ปกติเป็นคนแบบ energy ร้อยอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นพันเลยค่ะ <laughs> เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยค่ะ ก็ดีใจกับเขาค่ะ เพราะว่าพี่
พี่แบงค์
พี่แบงค์เขาก็เป็นแบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ความรักก็ก็เหมือนแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เขาก็ happy เราก็เราก็ดีใจกับเขาอะค่ะ
แล้วเรามีแบบเพื่อนๆตอนก่อนหน้าเนี้ยที่เขาแบบพาไปแนะนำรู้จักอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเชียร์กันแบบเต็มที่เลย
อืมคิมอาจจะไม่ได้เป็น type ที่เชียร์ค่ะ เพราะว่าให้เพื่อนตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ค่ะ ก็คือเขาโตแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เขาก็รู้แหละว่าอะไรที่เขาแบบควรไม่ควรอะไรอย่างงี้ แล้วก็เราแค่เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาเฉยๆค่ะ
เราก็สาย support เพื่อน
สาย support ค่ะเขาว่าดีก็ก็เราก็ ดีด้วย